ไหมเนี่ยมีผ้าสบายด้วย <chuckles> ผ้าไหม <chuckles> ผ้าไหมของแท้เลยนะคะอะอะค่ะ นี่ค่ะ
หาเข็มกัดแม่ไม่
พี่เมย์ปหก
อืม
สี
อืม
จ้าจ้า
คนอิจฉาอิจฉา
<chuckles> ค่ะ ถอดรองเท้าค่ะ
ไม่ถอดรองเท้าไม่งั้นหนูเดินเท้าเปล่ากลับบ้านแล้วแหละไม่อยากให้มันเลอะดิ
เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ น้องแพรไหม
ไม่ดีคนโกหก
<laughs>
ไง
ก็เลยว่า ก็เลยว่า ก็เลยบอกน้องว่า บอกเอื้อยว่า มันกลับกันเด้อ
อืม
เข้าใจใช่ไหม เหมือนตอนตัวเองเข้านี่แหละ
นี่ได้แล้วเหรอเนี่ย เอาให้หรือยังเนี่ย
ฮะ ให้แล้วค่ะ <chuckles> ให้แล้วค่ะ ให้แล้วค่ะ มาใส่บาตรกันนะคะทุกคน อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะวันออกพรรษานะคะ
อ้าวแม่ยังไม่ได้ขึ้นอีก
ได้ใส่แล้ว
วันออกพรรษา วันออกพรรษา อืม ถือกล้องก็จะทุลักทุเลหน่อยเด้อพี่น้อง มุงมุงมา เข้าแถวลูก มานี่ เร็วเข้ามานี่
ลองลงหรือเปล่าวะ
เข้ามา เข้าแถว เข้าแถว ชิดเข้าไปถอดรองเท้าก็ไปยืนชิดพี่เอี้ยงหน่อย
ต่อแถว ต่อแถวสิได้นี่
ไหม
ก็นี่แหละ ก็เรียงแถวนี้แหละ
คุณดิคุณดิท้า
ทากระทั่งแล้วท่าเขาเจ้าก็สิย่างมาเหนียวเองเจ้าสิไปท่าต่อดาก
เออ พอเราไม่เป็นแถวเขาก็ไม่เป็นแถวเหมือนกันเนาะ มา เนมมาอยู่ใกล้ๆเลยลูก อ่า แพรไหมอยู่ใกล้ๆพี่ภูมิลูก หรือจะอยู่ใกล้แม่ก็ได้มา อ่า เออ เออ ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะคะ อืม นู่นติมตุงมุงตุงมุง ยายเทพอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม อืม เนี่ยหนูก็หยิบเหรียญใส่ เดี๋ยวลุงก็จะถือ ถือองค์พระมานะลูกนะ เออ สาธุก่อน
เอา
สาธุก่อน
พระของวันอะไร
ก็ไม่ได้เป็นวันอะไรหรอกลูก ก็รวม อ่า ยกมือ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะทุกคน ค่ะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทั่วหน้านะคะ ขอผลบุญกุศลนี้ขอให้ อ่า อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษทั้งหลายที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ เจ้ากรรมนายเวร ขออนุโมทนาสาธุนะคะ อ่า เหรียญ ถือเหรียญไว้ลูก
เหรียญหาย
<chuckles> อ้าว หล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงข้างล่าง
ท่าเอาดอกคันแม่นเงินท่าเอา
<laughs> อ่า แพรไหมตรงไหนลูก ตรงไหนลูก นี่ไง นี่ไง เนี่ยตามพี่เน โอ้ สาธุ สาธุค่ะ
ดอกไม้ใส่ให้ตา
อ่า ดอกไม้ลูก ดอกไม้ อ่า อ่า สาธุ อ่า เออ แมน จะรีบไปไหน
ฮะ
อืม
แม่เราจะไปขึ้นข้างบนศาลาไหม
อ๋อ เราไม่ได้ขึ้นค่ะ เราตักบาตรแค่ตรงนี้ให้ ให้แม่พี่เนอยู่คนเดียว อุ๊ย ไม่ใช่ ให้แม่พี่เนอยู่ อยู่ข้างบน แต่ว่าเราใส่ตรงนี้ แล้วเราก็ ก็กลับบ้านได้ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ อืม นี่ก็หยิบขนมใส่ แล้วก็หยิบซองใส่นะลูก ไหมมองทางนี้ด้วยลูก ผู้ยาประทัดประทัด <chuckles> เอาเข้าปั้นตกกระจายเลย
ไหนปั้น
อุ้ยตกใจ <laughs> สะดุ้งสะดุ้งเลย
ไหนปั้นเออปั้นกลับบ้านแล้ว
เอ้าเหรอ อันนั้นไม่ใช่ปั้นเหรอ
ปั้นไม่มีสีขาว
ไม่
เอ้ามันสีเดียวกันเนาะ นึกว่าปั้น อืม หมานี่ก่อน
ปั้นไม่ผอมขนาดนี้
อ่า
ปั้นมันไม่ตัวเล็กอะ
เหรอคะ เหรอคะ เมื่อคืนวิ่งหางจุกตูดเลยไม่ได้ยินเสียงประทัดเนาะ ขอบคุณค่ะลานดวงใจนะคะยายเทพอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้อง มาทำบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญออกพรรษาในหมู่บ้านเนาะค่ะ แค่ไหมมองลูก หลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อมาแล้วลูก อ่า หยิบขนมใส่บาตร แล้วก็ซองก็ใส่ย่ามนะลูกนะ
ขนม
อืม อ่า สาธุนะคะ สาธุ